ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองหรือว่าวัดเรือล่มนะคะ วันนี้ก็มีการทำบุญเพลสัญจรที่วัดบ้านขยองนะคะ เนี่ยนะคะ วันนี้บรรยากาศนะคะ ผู้คนหลั่งไหลมาร่วมทำบุญเยอะมากๆนะคะ วันนี้ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะเนี่ยนะคะ บรรยากาศที่วัดเรือล่มนะคะ
ที่เป็น
วันนี้ก็มีโรงทานเยอะมากๆนะคะเนี่ยนะคะ
มอบตอบแทน
มาถ่ายภาพให้ดูนะคะ เดี๋ยววันนี้จะตามตัวเลขจากหลวงตาวัดเรือล่มไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมานะคะ ก็เฉียดไปเม็ดเดียวนะคะสำหรับตัวเลขของหลวงตานะคะ หลวงตาให้ 56 นะคะ 65 นะคะ ตัวเลขก็ออก 46 นะคะ ก็น่าเสียดายจริงๆนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชม
ท่านกำนันได้
วันนี้วัดแทบแตกนะคะนี่นะคะ แจกโรงทานนะคะ ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองหรือว่าวัดเรือล่มนะคะ บรรยากาศคึกคักมากๆนะคะ ท่านผู้ชมนี่นะคะ
ขอผลบุญเหล่านั้น
นี่ค่ะ
จงมารวมกัน
โอ้ยคนหนาแน่นมากค่ะเนี่ยนะคะ
เป็นเดชะ
บรรยากาศนะคะ
เป็นปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง
นี่นะคะ บรรยากาศ
ให้ข้าพเจ้า มีสติ
อันนี้โรงทานไอติมนะคะเนี่ยนะคะ
ไวชาญฉลาด รู้แจ้งแทงตลอด
โอ้ยโรงทานไอ
ในสัจธรรมคำสั่งสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอให้ครับ
เมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองหรือว่าวัดเรือล่มนะคะ ที่นี่ก็เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดนะคะ แต่ว่าหลายปีที่แล้วนะคะ เป็นที่โด่งดังของคนทั่วโลกนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นก็มีหลายต่อหลายท่านนะคะ ที่โชคดีไปกับตัวเลขผีเรือล่มนะคะ ซึ่งวันนี้แอดก็จะมาตามตัวเลขกับหลวงตาวัดเรือล่มไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เนี่ยนะคะ บรรยากาศนะคะ ผู้คนหลั่งไหลมาร่วมทำบุญเพลสัญจรเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปหาหลวงตาพร้อมกันเลยค่ะ ตัวเลขกับหลวงตาวัดเรือล่มนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาหลวงตาให้ 56 เม็ดเดียวนะคะ ตัวเลขก็ออก 46 นะคะ
แก้ไข
โอ้ย กราบนมัสการค่ะหลวงตา โอ้ย น่าเสียดายเนาะหลวงตา เพราะว่าแอดก็เอาตัวเลขของหลวงตาไปลงไอ้โค้งสุดท้ายวันหวยออกค่ะ ละอองก็ซื้อ 5665 ค่ะหลวงตา ถูกกินเรียบเลยค่ะ มันออก 46 เนาะ เลขหลวงตาให้ 56 เนาะ โอ้ย เสียดายค่ะหลวงตา ค่ะ คืองวดนี้คนที่มาขอเขาได้มาขอหรือยังคะหลวงตา
ได้เลขเก่า
ได้ตัวเก่า ตัวไหนเนาะหลวงตา
เลขของหลวงตานี่
อันนี้คือเลขความฝันของหลวงตาใช่ไหมคะ เอาตัวเลขของคนที่มาขอแล้วได้ด้วยค่ะหลวงตา จดให้ด้วยค่ะหลวงตา
78
เอาหลวงตาจดให้ด้วยค่ะ คนที่มาของวดก่อนได้ 56 นะหลวงตา
นั่นๆ จอย แค่จอย 78 นี่นะ เวลาเมื่อนี่
อ๋อ เขาให้ 78 เม็ดเดียวใช่ไหมคะ อ๋อ นี่นะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ อันนี้คือ 704 คือตัวเลขของหลวงตาวัดเรือล่มเนาะ นี่นะคะ 704 นะคะ แล้วก็ 78 คือตัวเลขจากคนที่มีเซนส์ที่ว่ามาขอได้หลายงวดติดเนาะ
หลายงวดติดอันนี้
เพราะว่าไอ้งวดก่อน งวดนี้เขามาขอได้ 78 ค่ะ ค่ะ เนี่ยนะคะ ก็ให้ FC ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ถ้าชอบเลขของหลวงตาวัดเรือล่มนะคะ หลวงตาได้ 704 นะคะ และก็ตัดเล่นได้มี 70 07 74 47 และก็ 0440 นะคะ อันนี้คือตัวเลข 78 คือคนที่มาขอได้หลายงวดติดเนาะหลวงตาเนาะ
หลายงวด
แต่ว่าไม่เคยได้ออกสื่อเนาะเพราะว่าเขามาเอาแบบเงียบๆ
ไม่ได้ออก
เนาะ ค่ะ นี่นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แอดก็ขอบคุณ FC ทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โอ้ย เสียงอาจจะดังไปหน่อยเนาะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็หลังจากดูตัวเลขจากหลวงตาวัดเรือล่มเสร็จนะคะ คลิปสั้นเกินไปนะคะ FC เนาะ แอดก็จะมาถ่ายภาพบรรยากาศนะคะ พืชผักสวนครัวของแอดเองนะคะ ให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ อย่าว่ากันนะคะ FC เนาะ เพราะว่าคลิปสั้นเกินไปจริงๆ นะคะ ลงยังไม่ได้นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ก็จะปลูกมะละกอไว้กินนะคะ มะละกอพันธุ์เตี้ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูถั่วพูดกๆ กันนะคะ FC เนาะ นี่นะคะ ละอองก็จะปลูกถั่วพูไว้กินเด้อค่ะ นี่นะคะ โอ้โห พร้อมเก็บแล้วนะคะ นี่นะคะ ดกไหมคะ FC ค่ะ ใครชอบกินถั่วพูบ้างคะ นี่นะคะ ถั่วพูดกๆ เด้อค่ะ นี่นะคะ โอ้ย ดกจริงๆ เลยค่ะ FC เนาะ นี่นะคะ ก็ปลูกเองนะคะ ไว้กินเอง เหลือก็เก็บขายนะคะ โอ้โห ดกจริงๆ เลยจ้า เต็มต้นเลยนะคะ นี่ค่ะ FC เนาะ โอ้ ตรงนี้เต็มเลยค่ะ นี่นะคะ ใครสนใจอยากกินแวะมาได้นะคะ FC เนาะ นี่นะคะ ดกจริงๆ เลยค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศก็ปลูกมะเขือ ปลูกพริกไว้กินนะคะ แล้วก็เลี้ยงหมูนะคะ นู่นคอกหมูอยู่นู่นด้วยจ้า นี่นะคะ ค่ะ วันนี้ละอองจะพา FC ทุกท่านนะคะ มาชมคอกหมูนะคะ นี่นะคะ ละอองก็มีอาชีพเลี้ยงหมูด้วยนะคะ กรีดยางด้วย เลี้ยงหมูด้วยนะคะ แล้วก็หาตัวเลขไปฝาก FC ด้วยนะคะ แต่ว่าพักหลังๆ ไม่ค่อยมีตัวเลขไปฝากนะคะ ก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ เนี่ยนะคะ บรรยากาศนะคะ ตอนนี้ก็เลี้ยงหมูขุน หมูขุน 10 ตัวนะคะ ตัวนี้คอกนี้ก็ขุนได้ 2 เดือนกับอีก 12 วันแล้วนะคะ ลูกหมูเองนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ โอ้โห วันนี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำให้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูแม่หมูกันนะคะ เพราะว่าเลี้ยงแม่พันธุ์ไว้หนึ่งตัวนะคะ เนี่ยนะคะ ก็เลยมาถ่ายภาพให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ แม่มาโชคท้อง 26 นี้ได้ 3 เดือนนะคะ 26 นี้ได้ 3 เดือนค่ะ เนี่ยนะคะ กำหนดคลอดวันที่ 19 พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวจะได้เห็นหน้าเด็กๆ อีกแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูคอกนี้กันนะคะ คอกนี้กับคอกนู้นนะคะ รุ่นเดียวกันนะคะ ก็แยกคอกนะคะ ไว้ฝั่งนี้สี่ตัวนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศนะคะ ลูกหมูอุกอุก โอ้ย ทำอะไรครับ ทำอะไรคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจละอองด้วยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ